ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 มันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการประกาศถึงข่าวดีทุกคนหรือว่าการอัปเดตในทุกคนก็ มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันของ 2.2.0 แล้วคนก็จะมีข่าวดีมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ก็มีข่าวดีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนก่อนมารับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายรวมกว่า 1 ล้านบาทเลยนะครับ โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะมาทำการพูดถึงข่าวดีในส่วนของการอัปเดตเนี่ยทุกคนสำหรับข่าวดีที่ว่าก็คือตอนนี้นะครับ ตัวเกมทุกคนเปิดให้เราได้ทำการอัปเดตตัวแอปแล้วคนหรือว่าอัปเดตตัวเกมแล้วเนี่ยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ App Store หรือ Play Store ทุกคนก็ทำการอัปเดตได้ทั้ง iPhone ทุกคน iOS และก็ Android นี่นะครับทุกคนมานี่เลยนะครับ ก็ผมได้ทำการไปอัปเดตมาแล้วนะครับทุกคนเมื่ออัปเดตก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เองนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตทุกคนก็ตอนนี้นะครับรีบเข้าไปอัปเดตได้เลยทุกคนเมื่อเกมเปิดมานะครับจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนหรือว่าเกมเปิดปุ๊บก็เข้าเล่นได้ปั๊บเลยนี่นะครับทุกคนสำหรับในส่วนของการอัปเดตเวอร์ชันของ 2.2.0 หรือว่าอัปเดต eFootball 2023 นี่นะครับ ก่อนนี้ก็คือหน้าตาของในส่วนของรูปภาพที่โปรโมทมาในส่วนของ App Store ทุกคน อันนี้ก็คือในส่วนของนักเตะในทีมนะครับมีเดียโก้มาราโดน่าที่เป็นการ์ด Epic Time ทุกคนแล้วก็มีโรมาริโอด้วยนะทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นการ์ดของ full team ของฝรั่งเศสผมมีคาริมเบนเซม่านะครับเอ็นคุนคูครับทุกคนคุนเด้นะครับผมแล้วก็คิมเพมเบ้นะครับผมต่อด้วยชูอาเมนี่นะครับ แล้วก็เป็นแพ็คของทีมชาติอาร์เจนตินาผมนำทัพโดยเลโอเนลเมสซี่นะครับผมโรดิโกเดเปาครับอังเคลดิมาเรียผมลอตาโรมาติเนสและ เปาโลดิบาล่านี่ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือภาพโปรโมทคร่าวๆในส่วนของ App Store เลยทุกคน อันต่อมาคือในส่วนของ Match Pass อันนี้ก็เป็นการโปรโมทใน App Store เช่นกันนะครับสำหรับ Match Pass ก็มีทั้ง Regular คน Vellum นะครับผมแล้วก็พรีเมียมในทุกคนประมาณนี้เลยครับสำหรับส่วนของของรางวัลการแจกฟรีผมมีการแจกไอเทมต่อสัญญาด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีมาอย่างแน่นอนหมดในส่วนของ Match Pass นะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Match Pass ก็คร่าวๆก่อนเลยกันนะครับ อันต่อมาก็คือในส่วนของการจัดทีมอันนี้ก็คือในส่วนของ full team ของทีมชาติฝรั่งเศสนี่นะครับ มีฮูโกยอริกับทุกคน ราเฟลวาราน คิมเพมเบ้นะครับ เบนจามินปาวาทุกคน อะไรประมาณนี้ผมก็กองหน้าเป็นคาริมเบนเซม่าและก็โค้ชอย่างเดชองนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือภาพโปรโมทใน App Store นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของ gameplay ต่างๆนะผมที่ เป็นภาพโปรโมทในส่วนของ Play Store นะคนนี่นะครับผมเป็นทีมชาติทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีโปรตุเกสอังกฤษอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมอัปเดตกันด้วยกันนะครับทุกคนสำหรับในตัวเกมหรือว่า eFootball 2023 เลยนะครับก็เปิดให้อัปเดตแล้วทั้ง Play Store ทุกคนหรือว่า App Store นะผมหรือว่า iOS และ Android นะครับทุกคน ก็เมื่ออัปเดตแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเข้าให้ดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ทุกคนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างนี่นะครับ เมื่อเข้าเกมมาก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้เหมือนเดิมคนเลยก็ตัวเกมนะผมจะทำการปิดอัปเดตอยู่นะครับทุกคน แล้วก็เราเข้ามาดูในส่วนของนี่เลยทุกคนกด cancel เข้ามานะครับ ก็มาดูในส่วนของ Title Match นะทุกคนหรือว่า Automatic นะทุกคนนี่เลยนะครับกดที่ Title Match หรือว่ารูปของบูโน่นะครับ ก็จะเจอกับนี่ทุกคนเหล่าทีมชาติทั้งหมดนะครับปกตินะทุกคนก่อนหน้านี้นะครับจะมีแค่เหล่าสโมสรพวกนี้นะทุกคน แมนยูอะไรประมาณนี้นะครับก็หลังจากการอัปเดตตัวแอปเมื่อกี้นะคนก็จะมีเหล่าทีมชาติเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นอร์เวย์คนสวีเดนเดนมาร์กสกอตแลนด์นะทุกคน เยอรมนีอะไรประมาณนี้นะผมมีบราซิลฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนก็มีแพ็คทีมชาติหรือว่านักเตะทีมชาติเข้ามาเยอะแยะมากมายคนหรือว่า full team ของทีมชาตินะครับให้เราทำการเล่นกันแบบอัตโนมัตินะทุกคนหรือว่าการเล่นกับบอทเนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมขอเลือกเป็นบราซิลกับอาร์เจนตินาแล้วกันนะครับ สำหรับบราซิลก็ประมาณนี้คนมีมากันเยสด้วยนะครับทุกคนมากันเยสไม่ได้ไปบอลโลกนะครับโอเคประมาณนี้มาสำหรับในส่วนของ full ทีมชาติบราซิลทุกคนสำหรับในส่วนของ title match นะครับ มาดูฝั่งของทีมชาติอาร์เจนตินากันบ้างนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยครับผมมีเลโอเนลเมสซี่ด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ full team ของบราซิลและก็ full team ของอาร์เจนตินานะครับ โอเคทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้ผมก็ตอนนี้นะครับเราสามารถเข้าเล่นได้นะทุกคนหรือว่าเป็นการเล่นกับบอทนะครับทุกคนโอเคผมจะมาทำการลองเล่นให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับอันนี้คือผมเพิ่งเข้าสดร้อนๆเลยทุกคนหรือว่าเพิ่งเข้าหลังการอัปเดตตัวแอปเลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูคร่าวๆเลยกันนะครับ อุ้ยหลุดว่ะ มาทุกคนไม่ได้ครับโมลิน่า ยังไงครับ อันนี้คือจะลองเล่นให้ดูแบบคร่าวๆก่อนเลยกันนะครับสำหรับในส่วนของการเล่น full team ของทีมชาตินะครับทุกคนหรือว่าการเล่นกับบอทเองนะครับทุกคนปกติมันจะมีแค่ full team ของสโมสรนะแต่ว่าตอนนี้นะครับจะมีทีมชาติเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับทุกคนมาครับ จังหวะนี้ยังไงครับ มาทุกคนมาที่เฟสครับเฟสซ้ายหรือขวาวะน่าจะเป็นซ้ายทุกคนแล้วนี่เรียบร้อยทุกคนมาหาเทพเฟสครับ ก็ถือว่าการบังคับคิดว่านะทุกคนความรู้สึกนะครับ มันบังคับค่อนข้างลื่นกว่าเดิมนะทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าผมก็ทุกคนลองเข้าเล่นได้นะทุกคนหรือว่าไปลองเล่น gameplay กันได้เลยนะครับสำหรับเมื่ออัปเดตตัวแอปแล้วนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองเล่น full team ไหนกันแล้วบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่ารู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการเล่น title match นะคนหรือว่าการเล่นกับบอทนะคนสำหรับ full team ของทีมชาติบราซิลและอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ กลับมาดูในส่วนของข่าวสารของเรากันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมีเหล่าทีมชาติเข้ามาในส่วนของ Title Match ทุกคนก็มีทีมชาติมาตามนี้เลยนะครับทุกคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์สวีเดนทุกคนเยอรมนีเนเธอร์แลนด์อะไรประมาณนี้นะครับก็มีเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับสำหรับในส่วนของ Title Match นะผม eFootball International Cup นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัปเดตนะทุกคนย้ำว่าตอนนี้นะครับตัวเกมนะครับเปิดให้เราได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยทั้ง Play Store และ App Store นะทุกคนหรือว่า Android หรือ iOS นะทุกคนทั้ง Android และ iPhone เลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตกันด้วยกันนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ Match Pass ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเกมก็ทำการโปรโมทมาเองเลยนะทุกคนหรือว่าเป็นภาพโปรโมทใน App Store เลยนะครับทุกคนก็คาดว่าน่าจะเจอกันอย่างแน่นอนผมก็จะมาในส่วนของ Match Pass อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็คือในภาพตัวอย่างนะผมว่าอาจจะมาตามนี้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ Match Pass นะผมจะอยู่ข้างๆกับ Objective ในนั้นคน ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการแจกฟรีนะครับ ผมก็ทำการลงคลิปไปแล้วนะเพราะว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็ไปย้อนดูได้นะครับว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างผมก็ลงคลิปไปให้หลายคลิปแล้วนี่นะครับอันนี้ก็มาย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของการประกาศตรงนี้นะครับมีการแจกฟรี150ทองนะทุกคน 750,000 GP นะผมแล้วก็ 100,000 EXP Trading Program นะครับทุกคนหรือว่า 100,000 Item Up Level นั่นเองนะครับ สรุปง่ายก็คือมีการแจกฟรีทั้งทองนะทุกคน GP นะครับผมแล้วก็ไอเทม up level นั่นเองนะทุกคนก็เยอะแยะมากมายเลยครับรวมไปถึงไอเทม change deal ด้วยนะทุกคนหรือว่าการเปิดแพ็คฟรีนั่นเองนะครับ โอเคมันก็สำหรับการแจกฟรีทั้งหมดก็ผมทำคลิปไล่เรียงไปแล้วนะครับทุกคนไปย้อนดูได้ในช่องเลยนะครับว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนหรือว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนี่นะครับ โอเคทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับมาย้ำข่าวดีก็คือตัวเกมเปิดให้เราได้ทำการอัปเดตเลยนะครับก็ไปอัปเดตตัวเกมทุกคนดูอัปเดตตัวแอปกันได้เลยนะครับเมื่อเกมเปิดมานะครับจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนก็คือเกมเปิดมาปุ๊บเข้าเล่นได้ปั๊บเลยนะทุกคนก็คือจะได้ไม่เสียเวลานี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมก็ใครที่จะเล่นกับบอทนะผมหรือว่าเล่นแก้ขัดนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะผมเพราะว่ามีแพ็คทีมชาติหรือว่ามี full ทีมชาติเข้ามาให้เราได้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยผมก็ไปเล่นแก้ขัดกันได้เลยนะครับสำหรับการเล่น Title Match ทุกคนหรือว่าการเล่นกับบอทเองนะครับ โอเคทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยนะครับหากมีข่าวสารเพิ่มเติมจะมาทำการอัปเดตให้ทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับทุกคนหากพูดผิดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนหรือว่าหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย